รายการนี้เหมาะสำหรับคนมีความรัก คนไม่มีคู่ควรได้รับคำแนะนำ โอ๊ย อิจฉา
มีเรื่องราวมากมาย ที่ไม่มีใครได้ฟัง คำพูดนับร้อยพัน ที่ต้องการเอื้อนเอ่ยไม่ว่าจะนานสักเท่าไหร ยังยืนยันคำเดิมเสมอไม่เคยเปลี่ยน เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว
ครั้งแรกนี่ที่เจอกันคือไปออกกำลังกายปั่นจักรยานค่ะ แล้วเจอ
มีเธอที่รักข้างในจิตใจ
หน้าเทศบาลค่ะเทศบาลเมือง
อะฮะ
ให้
เลยนะคะ
ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้
อะฮะ
No เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี
เจ้อกันครั้งแรกนะครับผมก็รู้สึก ปิ๊งนะครับปิ๊งเอ้นะครับเห็นเฮ้ยผู้หญิงคนนี้เฮ้ยใช่ว่ะ เออ
ครั้งแรก ก็มองก็เออก็เขาก็น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนปอทฤษฎีเลยมาแรกๆวันนั้น ณวันนั้นนะคะ แล้วก็เลยตัดสินใจให้เบอร์เขาไปค่ะ แล้วก็คุยกันทาง LINE ตอนแรกก็เพราะว่าช่วงนั้นก็คือก็โสดอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีคนทักมาแต่ว่าก็ไม่ได้ให้ใครแบบว่าง่ายๆอะไรอย่างงี้นะ แต่ไม่รู้ว่าพอเห็นเขาครั้งแรกก็เห็นก็มองอยู่เหมือนกันแต่ไม่คิดว่าเขาจะมาขอเบอร์เราอะไรอย่างเงี้ย
อืม หล่อดิ
ก็เลย <laughs> เมื่อก่อนเขาเหมือนปอทฤษฎี <laughs> เหมือนแต่เมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อน
อ๋อ
หลังๆมาก็คือคุยกันทุกวันคุยทาง ไลน์บ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอไลน์เขาขอไลน์ขอเบอร์โทรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วัน เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมากแค่ไหน
ก็คุณเอ้เขาเป็นคน อัธยาศัยดีอะครับ ร่าเริงแต่ก็ขี้งกหน่อยๆ
<chuckles> เขาเรียกเก็บเงินเก่ง
เขาเออเก้ก็ อาจจะประมาณนั้นนะครับเก็บเงินเก่งประมาณนั้น
เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อน
ถึงวันนี้ค่ะก็คือ เขาจะดูแลเราไม่ใช่ดูแลเฉพาะเรานะคะก็คือจะดูแลทั้งคือแม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเออยู่กับแม่สองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
อืม
เขาก็จะดูแลทั้งแม่แล้วก็บางครั้งถ้าพี่สาวมาหลานมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะดูแลทั้งครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเขาดูแล take care ไม่ใช่เฉพาะเราก็คือกับครอบครัวเราคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมากแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป
เอ๊ก็อยากจะบอกว่า ต่อไปนี้ก็จะเป็นแม่บ้านที่ดีและจะดูแลเขาตลอดไปค่ะ
อืมส่วนผมนะครับ ก็จะดูแลให้ดีที่สุดครับจนแก่จนเฒ่า จนปู่จนย่าจนตาจนยายครับผม
<chuckles>
แค่เธอกับฉัน